คุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่แล้วที่นี่ไทย พี บี เอส ได้นำข้อเสนอข้อร้องเรียนของชาวบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะว่าพื้นที่เกษตรกรรมได้กลายเป็นพื้นที่ขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมโดยบริษัทเอกชนของประเทศจีนทำให้เกิดความเป็นห่วงอย่างมากต่อชาวบ้านในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ติดต่อให้ทั้งตัวแทนของชาวบ้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงเรื่องนี้เพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยค่ะ ผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมในจังหวัดกาฬสินธุ์และบุรีรัมย์เข้าชี้แจงกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนมีตัวแทนของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าร่วมชี้แจงด้วยนะคะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนระบุว่าการศึกษาวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมไม่ถูกต้องและไม่เป็นไปตามหลักสิทธิชุมชนตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
โครงการการสำรวจปิโตรเลียมเนี่ยปรากฏว่าเมื่อเราตรวจสอบจากสผแล้วเนี่ย นะเป็นโครงการที่สผเองได้มีประกาศกฎกระทรวงว่าไม่ต้องทำทำ อี ไอ เอ นะฮะซึ่งเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยประกาศเป็นกฎกระทรวง นะฮะทั้งๆที่เรื่องนี้ในความเป็นจริงเนี่ยชาวบ้านที่มาร้องเนี่ย ความกังวลหรือความเป็นห่วงเนี่ยผลกระทบ ในเรื่องของพืชผลการเกษตรพืชผลกระทบในเรื่องของน้ำยางพาราผลกระทบในเรื่องของนาข้าวที่ถูกกระทบในพื้นที่ต่างๆที่ในความเป็นจริงที่อุดรธานีที่กาฬสินธุ์เนี่ยมันมีมากมายและทำให้เขาเดือดร้อน
เกษตรกรบ้านประคำดงจังหวัดบุรีรัมย์ไม่อนุญาตให้บริษัทเข้าไปขุดเจาะสำรวจเพราะเกรงว่าแรงระเบิดจะส่งผลกระทบต่อน้ำบาดาลค่ะแต่ไม่นานทางบริษัทได้เข้าไปเจาะหลุมฝังระเบิดในสวนยางของเขาถึงสี่หลุมและพื้นที่ข้างเคียงอีกห้าหลุม
ได้ยินว่าเขาระเบิดนะระเบิดมันก็ไม่ธรรมดาแหละ ถ้ามันลงไปลึก มันก็ต้องแรงแหละถ้าไม่แรงมันก็คงไม่เป็นระเบิดก็ไม่ที่นี่มันต้องไปทำลายพื้นล่างเราบางทีน้ำเราจะอยู่ตื้นอยู่ลึกอย่างเงี้ย เราก็ไม่แน่ใจเนาะ กลัวมันจะไปเราจะไม่ได้น้ำใช้
โครงการเจาะสำรวจปิโตรเลียมในหลายจังหวัดในภาคอีสานขณะนี้บริษัทต้องใช้ระเบิดเพื่อเจาะสำรวจถึง หกพัน หลุมถึงแม้ตัวแทนบริษัทให้ข้อมูลว่าไม่เกิดอันตรายกับสิ่งมีชีวิตบนผิวดินและการขุดเจาะสำรวจก็กำลังกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านบริษัทต่างชาติและหน่วยงานของรัฐค่ะ